อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูเช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่เป็นตำนานแจกฟรีนั่นก็คือ Baresi ร่างนี้นะครับเป็นนักเตะที่เข้ามาให้สุ่มในแพ็คเดียวกันกับเฟอร์นันโด ตอเรส08แดงนะครับ แนวทางการอัพผมแนะนำเป็นแบบนี้นะจะมี2แบบนะแบบที่1ก็จะเป็นแบบนี้แบบที่2สามารถไปรับชมได้ใน TikTok เลยนะอันนั้นจะเป็นแบบสายสมดุลจัดๆเลยนะครับ เร็วแข็งแล้วก็มี เกมรับดีนะร่างนี้จะเป็นแบบ สำหรับ boost shutdown แล้วกันนะครับแต่ตัวนั้นก็ต้อง boost โค้ดที่แตกต่างกันออกไปหน่อยนะครับ โดยนะครับ boost ที่ผมแนะนำใส่เป็น shutdown ได้เลยนะครับสำหรับบาเลซี่ นะครับบาเลซี่นะครับจะมาเป็นกองหลังที่มีส่วนสูง176นะร่างนี้อายุ34นะครับถนัดเท้าขวาเล่นสโมสร AC มิลานนะครับมาใน playstyle build up ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ CB เหมือนจะเพิ่มตำแหน่งไม่ได้ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเพิ่มตำแหน่งได้น่าจะดีอยู่ เดี๋ยวเช็คให้ก่อน ตึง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 ส่วนตัวมีการอัพแบบเป็นสายแบ็คด้วยนะแต่เสียดายเล่นแบ็คไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โดย overall ของ Baresi นะครับจะอยู่ที่98นะ boost แล้ว104นะมีค่าพลัง Attacking Awareness อยู่ที่66 ball control 72 Dribbling 73การไปกับบอล74ส่งสั้น77นะครับส่งยาว69จบสกอร์64ครับลูก heading 83นะครับ เกมรับอยู่ที่100นะครับ Defensive Awareness 100นะครับ Attack Tackling นะครับอยู่ที่98นะครับความดุดัน90การช่วยเกมรับ101นะ speed อยู่ที่87นะครับ speed ต้น81 Kicking Power 79นะครับ jump 97ความแข็งแกร่ง90 balance 71 stamina 90ใช้2เท้าได้ high นะ skill ที่ได้มามี Two Passing ครับ Man Marking skill เกมรับ skill blocker skill แย่งโหม่ง skill slide skill fortress skill เคลียร์ท่ายาก skill กัปตัน skill fighting spirit skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมก็จะเป็น skill heading one touch pass นะครับผมแล้วก็ ใส่เป็น skill ที่เราชื่นชอบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก skill วางบอลต่างๆพวก low lofted pass weighted pass อะไรพวกนี้ใส่เข้าไปเพิ่มเติมให้ทางด้านบาเรซี่ได้เลยนะครับตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะยืนคู่กับทางด้าน บุตเต้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าว่าบาเรซี่ล่างเนี่ย จะโหดจะเฟี้ยวจะตึงขนาดไหนไป ชมกันเลย ครับผมมาเริ่มการรีวิวบาเลซี่ครับฝั่งตรงข้ามจะแทงบอลทะลุช่องหลุดมาจิ้มบอลมาบาเลซี่กวาดเลยครับนี่โอ้โหสไลด์ดักไว้เลยครับด็อกบาร์ไปต่อไม่ได้ครับแล้วก็เคลียร์ยาวมาให้เพื่อนด้านหน้าครับ ช็อตนี้อีกแล้วจะวิ่งวัดกับความเร็วบาเลซี่ด็อกบาร์เนาะมันไม่ได้เร็วมากบาเลซี่ก็เลยเก็บมาง่ายๆครับแล้วก็พาบอลขึ้นมาจ่ายมาให้เพื่อนครับ ช็อตนี้ด็อกบาร์ได้บอลครับจะผ่านยกมาบาเลซี่โหม่งตั้งไปให้เพื่อนครับชิวๆลูกนี้ถือว่าโหม่งได้อยู่ลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้ดีมากนะทุกคนความเร็วเห็นปะบางช็อตแม่งก็เกือบโดนด็อกบาร์วิ่งแซงนะครับต้องพยายามคุมดีๆอ่ะหาจังหวะคุมดีๆหน่อยนะความเร็วมันไม่ได้ปี๊ดมากนะกองหลังตัวนี้นะ ตัวเล็กแล้วแต่ ไม่ได้เร็วปี๊ดนะครับแต่ว่าพอมีความเร็วได้นะถ้าเราแบบว่าเน้นแบบ ใช้ความเร็วอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์มากเวอร์แบบพวกชาลีบาร์อย่างเงี้ยมันเร็วตั้งแต่แบบ มันต้องอัพสายแบบถ้า auto ไม่ค่อยเชียร์อัพสักเท่าไหร่นะบาเรซี่แนะนำว่า อัพไส้ในดีกว่านะ นี่ครับยืนดักยืนคลองอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบ คุมหลังดีๆหน่อยนะครับตัวมันเล็กนะครับดันความแข็งแกร่งขึ้นมา เนี่ยดักได้หลายช็อตนะครับ โอเคครับวิ่งมาเก็บครับนี่แต่บอลพลาด นี่โอเคดักได้อีกแล้ว โอเคเคลียร์ออกมาครับนี่อะไรไม่ชัวร์เราเคลียร์ออกก่อนนะ วิ่งมาดักครับโอเคครับจ่ายให้เพื่อนได้ว่าหลายๆช็อตก็ AI ก็ดีอยู่นะแต่ว่าเราต้องแบบ ช่วยๆมันหน่อยนะตัวมันขาสั้นบางทีเราต้องแบบยืนให้มันถูกที่ถูกเวลาหน่อย นะครับเอ็มบัปเป้ยกมาบาริซี่เกี่ยวได้ครับแล้วก็เคลียร์ทิ้งออกไปเลยครับนี่ อย่าประมาทแค่นั้นเลยนะครับ คือดักได้ต้องพยายามเคลียร์ ในกรอบโดนหม่งมาบาเลซี่โอ้โหแย่งได้เกือบโดนซ้ำโอเคเกือบโดนนะเมื่อกี้ เบลติดบาเลซี่บาเลซี่จ่ายมาวีล่าสวยบาเลซี่ดักได้แล้วมาหลายๆช็อตแม่งแบบ ดักสวยอยู่นะทำไปเล่นไป นี่ครับถ้ารู้สึกว่า <laughs> จังหวะไหนไม่ชัวร์ผมแนะนำแบบนี้เลยครับกวาดเลยตัดเกมก็เรียก นะครับโดนใบเหลืองแล้วก็อย่าเพิ่งเข้าหนักครับนี่เน้นดักทางเอาแล้วก็เคลียร์ออกมาอย่างเดียวครับ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับบาเลซี่ร่างนี้เพื่อนๆลองเล่นแล้วมีความรู้สึกไงคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับบาเลซี่ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าก็เล่นได้อยู่นะแต่ก็พูดตรงๆว่าถ้ามีพวกชาลีบาผมอาจจะชอบมากกว่านะสมมุติว่ามีชาลีบาเขียวอะไรเงี้ย ผมอาจจะเลือกใช้เป็นชาลีบาเขียวนะเพราะว่ารูปร่างลักษณะแม่งดูดีกว่านะความเร็วอย่างเงี้ยดูดีกว่านะครับแต่เรื่อง เกมรับบาเลซี่มันจะดีกว่านั้นแต่ข้อเสียของมันคือขาสั้นนะครับแล้วก็รูปร่างเล็กนะครับแต่ภาพรวมเล่นได้ไม่ได้แย่นะคุมดีๆหาจังหวะบอลดีๆในการยืนดักหรือว่าอะไรเงี้ย ก็สามารถเอาบาเลซี่มาเสริมทัพเอาไว้ในทีมได้นะสำหรับเพื่อนๆที่เปิดได้ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าได้กองหลังตัวนี้หรือเปล่า หรือได้ใช้งานกองหลังตัวนี้หรือเปล่าลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับเปิดได้ตัวไหนกันบ้างนะครับส่วนตัวใน ID นี้เปิดได้แค่บาเลซี่นะ แต่ว่าอีก ID หนึ่งได้ตอเรสแล้วก็ปาร์คกีซองนะครับเดี๋ยวจะมาทยอยรีวิวให้นะใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปเฟอร์นันโดตอเรสก็สามารถไปรับชมได้ตัดเกรดผมให้บาเลซี่อยู่ที่ประมาณ8 8.5 เต็ม 10 ประมาณนั้นละกันนะครับ สำหรับบาเลซี่นะเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้ว หรือใช้งานแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม